โอ๊ยเจ็บแล้วลูก
ไม่เจ็บ เชิญ ค่ะ
พี่ว่าต้องสอนลูกว่ามันต้องเอาปืนวางตรงนี้เหรอว่าวางตรงอกอ่ะ
ประทับไหล่
อ๋อเหรอ
ประมาณอกไหล่นี่แหละ
แล้วก็ตาก็มองแล้วก็เล็งให้ตรง
จะโดนไหมเนี่ย คนได้คนละกี่นัด
แล้วคน ไม่
เนี่ยโดนไหม
เฉียด
โดน ได้คนละกี่นัดนะ
แล้วคนละแปด ก็คนละแปด
อุ้ย เกือบเกือบ
เล็งไปตรงนี้นะ เล็งส่องตรงนี้ตรงๆแล้วส่องจะยิงอะไรก็ส่องไปตรงๆนะ
อย่าโยงโดนป้าเขานะ
อย่างเงี้ยเริ่มได้ละเริ่มได้ละเริ่มได้ละ
มันหนัก
หนักสิ กี้ยังเด็กอยู่ไง ที่ยิงนี่
ยังรีบยิงเกินนะลูกต้องเล็งก่อนสิ
พยายามเล็งแล้ว
ต้องเล็งก่อน
เดี๋ยวพ่อยิง
ล้มเลย
ล้มเลย
เดี๋ยวนะ
พี่ต้องมองสีขาวเหลืองๆตรงนู้นอ่ะแล้วก็ให้มันโดน
มือมาตรงนี้สิตรงนี้ มือนี้จับอย่างนี้ มือนี้จับข้างบน เล็งให้ตรงๆ <laughs> กี้เด็กอ่ะกี้เล็งเล็งนะ
ที่จะเอาตรงนู้น
โอ้ อุ้ยได้
นะ
พ่อเก่งไหมพ่อเก่งไหม
ตุ๊กตาสี่ตัวน้ำสองขวด
ก็ได้น้ำ
แม็กได้ไหมแม็ก
แม่งได้ตุ๊กตาสี่ตัวน้ำสองขวด
โอ้โหเหรอได้ตุ๊กตากี่ตัวนะ
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วเหรอ
เร็วไหมล่ะ
นี่กี่ยิง
เขิน จะหมดแล้ว
เออ
ซื้อเองเลยแล้วกัน
ยิงดีๆนะตรงๆนะ
เอาสักตัวกี้
นกตายไปแล้ว เห็นป่ะโดนนกเมื่อกี้
เมื่อกี้ กี้ยิงโดนนะแต่มันเหมือนแบบ มันเด้งออก
ฉิวเฉียด
ตุ๊กตาสี่ตัวน้ำสี่ขวดห้าขวด
ห้าตัว
โอ้ยมันติดกัน
ห้าตัวห้าตัวตอนนี้ไม่ยิงได้อะ
อุ้ยแม็กอย่ารีบต้องเล็งดีๆก่อน
ก็เล็งดีๆแล้วไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยแม็กเก่งอ่ะ
พ่อเล็งพ่อยิงเลย
ทำไมเป็นอย่างนี้นะ
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
โห อุ้ยเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆเล็งดีๆลูกเล็งดี
ยิงที่อื่นที่
เอาตัวโดดๆเลยไหมเอาตัวโดดตัวนั้นน่ะ
เดียวอ่ะ
พ่อลงพ่อ
แม็กยิงแม็กยิง
ไม่ยิงเหรอ
ๆว้าย
เอาเป็นแม็กมือเริ่มล้าไงชักอยู่นั่นแหละ
แถวเลย
ดันชักดันชัก
อุ้ย
เกือบตก
อุ้ย
ทีเดียวแถวหายเลยนะ
โดนไป ส่วนมากเรายิงมันจะสูงอะ
โอ้โหพี่แม็กเก่งอ่ะ โอ้โหแม่นเลย
ไอ้จู่ๆเริ่มเมื่อยมือแล้ว
เมื่อยพออ่ะ
เล็งเบื่อ เล็งจนเมื่อย
โอ้โห
เล็งจนเริ่มเมื่อยละ
โอ้โห
พ่อตัวไหนนะ ไอ้นั่นขอเลือกก่อนตัวไหนอะ ตัวนั้นแล้วกัน
ตัวไหนตัวไหนก็ได้ละ
หมดแล้ว
ตัวนั้นแล้วกันไม่โดนก็คือไม่โดนละ
หมดละหมดละ
โอ้ยสูงไป
ป้าครับตรงนั้นหมดเลย
10 บาทแม็กอะ
ป้าครับตรงนั้นหมดเลย ตรงนั้นหมดเลย
อือหื เยอะเลย
อ่ะตุ๊กตา 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
กินได้กินได้กินได้
17 18 19 20 21 21แม่หนึ่งครับนะ อ่ะให้ก่อนแม่หนึ่งครับ อ่า สองขวดหนึ่งตัว อ่ะ21 22 23
อืม น้ำเอากินสิแม็ก
20 ฮะ
น้ำเอากิน
ขอแรกนิดนึงก่อน
เออ
24
แลกกี่ตัว
25
แลกกี่ตัว
โอเค 25
ยี่
ตรงนู้นน่ะจะเล็กๆ
ยี่ห้า25ตัวเหรอ
25ทั้งหมด25ตรงนี้แรกนู่น
25ตัวนั้นแลกตัวนู้นได้
อ๋อเหรอ อ๋อ25ตัวใช่ไหม
25 ตัวแลกเอาตัวนู้นได้
ก็เนี่ย ขว ดสองขวดเท่ากับหนึ่งตัวไง
เออแต่แม่จะเอาไปแลกหนึ่งตัวคือ25ตัวแลกได้นู้นหนึ่งตัว
เออใช่ เอาแลกไปเถอะน้องเขาอยากได้
ที่จะมาเลือกอ่ะ
มาเก้เก้อยากเลือกตัวไหน
ไม่เอาอะโวคาโดดีกว่า
เออตัวสีเขียวๆน่ารักน่ารักตัวนู้นอะ
เอาอะโวคาโดครับ ครับ
อะโวคาโดนั่นเหรอ ตัวนี้ใช่ไหม25ตัวขอบคุณครับ <laughs> ไหนดูสิ
พ่อจริงพ่อเน้นตั้งแต่แรกพ่อจะได้แล้วแหละ